บทที่สิบสอง วันนี้คังยุนมีกำหนดการเดินทางกลับเกาหลีใต้โดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว คุณคังยุนคะทุกอย่างพร้อมแล้วตามกำหนดการเดิมนะคะ เสียงดารินย้ำกำหนดการผ่านมาตามสายโทรศัพท์ คุณดารินที่บริษัทเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยดีหรือเปล่า ค่ะเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาค่ะ เออแต่เรื่องการประชุมผู้ถือหุ้นไตรมาสหน้าล่ะคะ เรื่องนั้น คังยุนคิดสักครู่ คุณออกหนังสือประกาศนะ ผมจะส่งคุณฮันกอนอูมาดูแลกิจการในเมืองไทยทั้งหมด เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องผมเอง เขาจะไม่เป็นประธานคนใหม่ อย่าลืมบอกคุณภักดีก่อนออกเอกสารนะครับ คังยุนย้ำ ได้ค่ะท่านประธาน ดารินรับคำ เอาอย่างนี้ดีกว่าดาริน ผมจะโทรหาคุณภักดีเอง คุณออกหนังสือได้เลยครับ ค่ะท่าน หลังจากประสานงานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยแล้วชายหนุ่มขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ออกมาจากบ้านโดยไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สีดำขับตามมา คังยุนแวะร้านกาแฟข้างทาง สั่งอเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งพร้อมแซนด์วิช ขณะกินแซนด์วิชยังไม่วายคิดถึงริสา ชายหนุ่มกินไปอมยิ้มไปอย่างมีความสุข เมื่อรองท้องเรียบร้อยจึงออกเดินทางต่อ คังยุนขับรถออกมาพ้นจากตัวเมืองสักระยะถนนเริ่มมีรถสัญจรน้อยลง เขาสังเกตเห็นมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ขับตามหลังมาด้วยความเร็วสูง รถคันนั้นขับมาเร็วจริงๆ อันตรายนะนั่น ชายหนุ่มคิด ชดกับมือปืนสบโอกาสเมื่อรถยนต์เริ่มบางตาจึงเร่งเครื่องบิ๊กไบค์ขึ้นมาขนาบข้างรถ บี เอ็ม ของคังยุน มือปืนเล็งปืนตรงมาที่ชายหนุ่ม คังยุนหันไปมองด้วยความตกใจและไม่คาดคิดชายหนุ่มรีบตั้งสติ เขากำลังจะเร่งเครื่องหนี ทันใดนั้นเสียงตูมดังสนั่น คังยุนรีบหันไปมองตามเสียง รถบิ๊กไบค์สีดำคันนั้นเกิดระเบิดแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เปลวไฟลุกท่วมรถ ชดกับมือปืนร่างแหลกไปกับรถแบบไม่เหลือซากให้เก็บกู้อยู่กลางถนน รถยนต์คันอื่นๆที่ขับสวนทางมาจอดลงข้างทางทันที คังยุนตกใจกับภาพตรงหน้ารถของเขาถลายลงข้างทางชายหนุ่มรีบเบรกก่อนจะชนต้นไม้ เขารีบตั้งสติก่อนหันกลับไปมองคำถามมากมายผุดขึ้นในหัวของเขา ก่อนที่จะหาคำตอบ รถฮัมเมอร์สีดำคันใหญ่ขับมาจอดขนาบข้างรถ บี เอ็ม ของเขา เป็นยังไงบ้างคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนบ้าง หญิงสาววิ่งลงมาจากรถเปิดประตูเอื้อมมือไปจับตามเนื้อตัวของเขา คังยุนยังช็อกกับเหตุการณ์ดังกล่าว เขามองเห็นหน้าริสาอีกแล้ว เขาคิดว่าเขาอาจจะตายไปแล้วเพี้ย หน้าของเขาสะบัดตามแรงตบ เรียกคืนสติของเขา คังยุน เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าๆครับ ผมแค่ ดีค่ะ ขับรถตามเชอไปนะคะ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนตำรวจจะมา หญิงสาวพูดพร้อมขึ้นไปนั่งข้างเขา ค่ะค่ะครับ ชายหนุ่มรีบตั้งสติแล้วทำตามเธออย่างรวดเร็ว เกิดอะไรขึ้น ผมงงไปหมดแล้ว แล้วลิสามาได้ยังไงครับ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวลิสาจะเล่าให้ฟัง คุณกำลังจะไปสนามบินใช่ไหม คุณยูชินบอกว่าคุณจะกลับเกาหลีวันนี้ ครับ ลิสาหยิบโทรศัพท์โทรหาวายย่า ย่าบอกเชอไปสนามบินเลยนะ เมื่อทั้งหมดมาถึงสนามบิน คังยุนลงรถแล้วรีบเข้ามากอดลิสา หญิงสาวกอดเขาตอบ น้อยๆหน่อยเฮีย วายย่าเดินเข้าไปกั้นตรงกลาง ทำให้สองหนุ่มสาวแยกออกจากกัน เออขอโทษครับ ผมคิดว่ากำลังฝันไป ทางนี้ครับทุกคน คังยุนอมยิ้มก่อนจะเดินนำสามสาวไปที่เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของเขา ลิสามาได้ยังไง และมันเกิดอะไรขึ้น คังยุนถามพลางกุมมือของเธอไว้ เออ คือว่าพอดีย่ามันชวนลิสามากรุงเทพนะคะ ลิสายังไม่ยอมรับง่ายๆ แล้วพอดีย่าบอกว่าไหนๆก็มาแล้ว แวะหาคุณหน่อยดีไหม ดูว่าคุณมาถึงปลอดภัยหรือเปล่า แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ที่ไหน คังยุนสงสัย ก็พอดีกับมือถือของย่าที่เคยให้คุณไว้ มันมีเครื่องติดตามนะคะ มันยังอยู่ที่คุณ เราก็เลยไปที่บ้านของคุณตามสัญญาณ ตอนเราไปถึงที่บ้าน เห็นคุณกำลังจะออกจากบ้านพอดี แล้วเราก็เห็นบิ๊กไบค์คันนั้นแอบตามคุณมา หลายพอดีเนอะ เชอว่าไหม วายย่าแอบกระซิบกับเชอรีน ทั้งสองคนมองหน้ากันนึกขำที่ริสาไม่ยอมรับว่าตั้งใจมาดู ว่าคังยุนหลอกเธอเรื่องถอนหมั้นหรือเปล่า มันดูน่าสงสัยเราเลยขับตามมา พวกนั้นมัวแต่ตามคุณเลยไม่ทันระวังพวกเรา จนเราเห็นมันเล็งปืนมาทางคุณเลยตัดสินใจจัดการพวกมันซะก่อน พอดีเรามีอุปกรณ์ติดรถมาก็เลยขอใช้สักหน่อย คังยุนอึ้งกับสิ่งที่ได้ยิน คุณกำลังจะบอกว่าที่รถพวกนั้นระเบิดเป็นฝีมือคุณ ชายหนุ่มตกใจ ฝีมือย่าค่ะ ไม่ใช่ริสา ริสาอมยิ้ม พี่ย่าแม่นที่สุดแล้วล่ะค่ะคุณคังยุน พวกเราแค่แม่นเฉยๆ สถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนั้นพี่ย่าจะชัวร์กว่าพวกเรา เชอรีนชี้แจง คังยุนได้แต่นั่งฟัง สมองเขากำลังเรียงลำดับเหตุการณ์และประมวลผล ถึงสิ่งที่ได้ยินมา ผู้หญิงที่เขารัก ริสาของเขา เธอกับพวกพี่ๆน้องๆเป็นใครกันแน่ ขณะที่ชายหนุ่มกำลังนั่งอึ้งไม่มีสติอยู่นั้น ว่าแต่เครื่องจะออกกี่โมงคะ ริสาถาม คุณช่วยผมไว้อีกแล้ว คังยุนไม่ตอบเขาวกกลับมาพูดเรื่องเดิม ถ้าไม่ได้พวกคุณป่านนี้ผมคง คังยุนคะอย่าคิดมากเลย ตอนนี้ที่ต้องคิดก็คือ ทำไมพวกมันถึงต้องการจะฆ่าคุณแล้วใครบงการ เสียดายที่มือปืนมันตายไปแล้ว เฮีย เฮียเคยไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า วายย่าถาม เธอเริ่มใช้สรรพนามเป็นกันเองมากขึ้น เพราะชัดเจนแล้วว่าคังยุนน่าจะมาเป็นพี่เขยในอนาคต เฮีย คังยุนสงสัย พี่ในภาษาจีนนะคะ ต่อไปย่าจะเรียกว่าเฮียยุนแล้วนะ วายย่าพูด อ๋อครับ คังยุนยิ้มรับ ชายหนุ่มดีใจ น้องๆเริ่มเปิดใจให้เขาแล้ว ไม่นะครับ ผมไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย จะว่าเป็นเรื่องธุรกิจปัญหาเล็กๆน้อยๆก็มีบ้าง แต่ก็ไม่น่าจะถึงกับฆ่าแกงกัน ถ้าที่กระบี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและพวกมันทำพลาด มันเลยรอจังหวะที่จะลงมือที่นี่ แต่คราวนี้มันก็พลาดอีก วายย่าเสริม ใช่ใช่ ตอนนี้มือปืนตายไปแล้ว ไม่นานพวกมันก็จะรู้ว่าทำงานไม่สำเร็จ มันอาจจะหาทางเล่นงานคุณคังยุนอีกแน่ๆ เชอรีนพูด คุณต้องระวังตัวให้มากๆนะคะ ริสาแสดงอาการเป็นห่วง ครับ ตอนนี้เราไว้ใจใครไม่ได้ เรายังไม่รู้ว่าใครทำ ริสาว่าคุณรีบกลับเกาหลีก่อน ที่นั่นน่าจะปลอดภัยกว่าอยู่ที่นี่ ผมแค่จะไปจัดการงานบางอย่างนะครับ ยังไงผมก็ต้องกลับมาที่นี่อีก เอางี้ดีไหมเฮีย เฮียยุนทำเฉยๆ ทำเป็นว่าไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น อย่าแจ้งความนะ พวกคนชั่วมันจะได้ไม่ระแคะระคายว่าเฮียรู้ตัวแล้วดีไหม ไอ้พวกมันคิดว่าไอ้สองคนนั่นทำงานไม่สำเร็จ เพราะเกิดอุบัติเหตุแล้วรถเกิดระเบิดจากถังน้ำมันรั่วตายไปซะก่อน พวกมันไม่คิดหรอกว่าเฮียจะไปยิงระเบิดใส่พวกมัน จริงไหม พวกมันต้องหาทางลงมืออีกแน่ แล้วทีนี้เราจะได้คอยจับตาดูว่าใครน่าสงสัย ก็ดีนะคะ ลิสาเห็นด้วย ท่านประธานครับ เครื่องจะออกในอีกสามสิบนาทีนะครับ เสียงกัปตันแจ้งเตือน ผมไปถึงเกาหลี รีบจัดการงานให้เสร็จแล้วจะรีบกลับมานะครับ ถึงตอนนั้นจะได้คิดอีกทีว่าจะทำยังไง ลิสาครับ คังยุนหันไปทางหญิงสาว วายย่ากับเชอรีนเลยขอตัวลงจากเครื่องก่อน ปล่อยให้สองหนุ่มสาวได้คุยกันตามลำพัง ผมดีใจมากที่เจอคุณ ผมไม่คิดว่าลิสาจะมาหาผม แถมยังช่วยชีวิตผมไว้อีกครั้ง มันบังเอิญนะคะ หญิงสาวยังโกหกต่อ ชีวิตผมถ้าไม่มีคุณคงแย่แน่ๆ ไม่ถึงขนาดนั้นมั้งคะ คังยุนขยับเข้ามานั่งข้างๆหญิงสาวแล้วกอดเธอไว้ ครั้งนี้เธอยอมให้เขากอดโดยดี จากเหตุการณ์เมื่อครู่ทำให้เธอรู้แล้ว หากเธอสูญเสียเข้าไป เธอคงไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ คุณคังยุน เดี๋ยวเด็กๆเห็น ผมรักคุณมากนะ ลิสา ผมจะกลับมาหาคุณรอผมนะครับ คังยุนก้มลงจูบเธอ เธอยอมให้เขาจูบ ต้องแบบนี้สิ คนดีของผม อีกทีได้ไหม ชายหนุ่มยิ้ม เจริสาเสร็จหรือยัง ลงมาได้แล้ว เครื่องจะออกแล้วนะ เดี๋ยวได้ติดไปเกาหลีหรอก วายย่าตะโกน อืม ก็ดีนะ เราจะได้ไปอยู่ด้วยกัน คังยุนกระซิบข้างหู คุณคังยุนเพิ่งผ่านเรื่องร้ายๆมายังจะทำเจ้าชู้อีกนะคุณเนี่ย ลิสาลงก่อนดีกว่า หญิงสาวถองไปที่ท้องของเขา ทำท่าจะลุกขึ้น อย่าพึ่งครับ เขาดึงเธอกลับมากอด ขออีกที คังยุนหอมแก้มของเธอ อีกทีนะ เขาหอมอีกข้าง ทำท่าจะกลับไปหอมอีก ลิสาเอามือจับหน้าของเขาไว้ พอค่ะ พอแล้ว ไปหลายวันก็มันคิดถึงนะครับ คังยุนทำเสียงอ้อน ความตื่นตกใจหายไปจนหมด พอแล้วนะคะ กลับมาก่อนค่อยว่ากันใหม่ จริงนะ กลับมาแล้วเรามาต่อกันนะ ยิ้มเจ้าเล่ห์ ชายหนุ่มเริ่มมีความหวัง อะไรกันคุณคังยุนไม่ใช่แบบนั้น ทำไมในหัวคุณมีแต่เรื่องแบบนี้เนี่ย เรียกยุนก็พอครับ เรียกแบบนั้นฟังดูห่างเหิน ลิสาลงดีกว่า คังยุนไม่ยอมปล่อย เรียกก่อนครับเร็ว ไม่งั้นผมจะพาคุณไปด้วยนะ หญิงสาวมองหน้าเขา ยุน ยุนที่รักครับ ยุนที่รัก แสดงว่ายอมเป็นแฟนผมแล้ว คังยุนดีใจจนออกนอกหน้า พอใจแล้วนะคะ ลิสาก้มลงจุ๊บที่ริมฝีปากเขาเบาๆ เดินทางปลอดภัยนะคะ ถึงแล้วโทรหาลิสาด้วยนะ นี่เป็นคำสั่ง รับทราบครับผม คังยุนทำหน้าทะเลน ลิสารอส่งคังยุนจนเครื่องออกจึงกลับไปบ้านที่กรุงเทพ ก่อนจะเดินทางกลับไปที่เกาะ กลับไปถึงเกาะหมูน้อยเชอของพี่ เตรียมตัวล้างห้องน้ำนะคนดี ไว้ย่าหัวเราะชอบใจ ทั้งรถเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของสามสาวขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ